มา เร็วๆเลยมารายงานตัว ไปไหนมามารายงานตัวเลย ฮะ
ไม่ด่วน
ไปไหนมา
ด่วนว่า
ไปบ้าน
ที่ด่วนครับ
ไปบ้านใครมา มาบอกพ่อก่อน เร็ว เร็วคิมไปบ้านใครมา ฮะ มาบอกพ่อไปบ้านใครมา
ไปบ้านใคร
เร็ว ไปเล่นกับใครมา หาตั้งนาน
ไปเล่นสนามบอล
โอ้โห ไปสนามบอลได้ไงอ่ะ ไปคนเดียวได้ไง มีใครไปมั่ง
มีพี่จีนไป
เดี๋ยวไปคนเดียวคนมาจับไปนะ
ค่ะ
แล้วไปเล่นไหนมาอีก
ก็เล่นที่บ้านยายนู้นน่ะ
เดี๋ยวไปเล่นบ้านเขาได้ไงอะเดี๋ยวหมากัด
หมาไม่แต่หมาหมาหมาแค่เล่นด้วยกันเฉย
เอ้ย ไปเล่นบ้านเขา เดี๋ยวหมากัดรู้เปล่า หาตั้งนานไม่รู้ไปไหน หลังอ่ะ ไปไหนต้องบอกก่อนนะ รู้เปล่า
โอเค